ดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม 7 Years From Now ใน chapter ที่ 15 ใช่ไหม 15 น่าจะ 15เลยนะครับ ใช่ป่าวะ เนี่ย 15 ไปเลย เปิดมา พ่อของซากิเหรอ ใช่แล้ว แต่ดูเหมือนริคุกับคนคนนั้นไม่เหมือนคนรู้จักกันเลยนะ จะว่าเคยเจอก็ไม่ใช่ แค่เคยเห็นน่ะ เมื่อ7 ปีที่แล้ว เพราะงั้นก็คงเรียกว่าเป็นคนรู้จักไม่ได้ เหลียวว่าไม่ได้ งั้นเหรอ แล้วฉันก็มั่นใจแล้วด้วย ว่าไหมล่ะ ก็ถ้าไม่ไปปลูกถ่ายหัวใจให้ลูกสาวที่เป็นโรคหัวใจก็คงไม่หาย แล้วคนที่เป็นพ่อก็เลยไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตของโรงพยาบาล งั้นก็คิดได้อยู่อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ จริงสิ แล้วซากิรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ว่าซากิอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ หมายความว่าไง ฉันก็ถามซากิเลยไม่ดีเหรอ ริคุ หรือว่าเรื่องของซากิก็ ที่ฉันเห็นเมื่อ7 ปีก่อน ตอนที่ซากิเจอกับหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิ แล้วก็ไปได้ยินตอนที่เขาเรียกว่าเป็นลูกสาวของตัวเองน่ะ ฮารุโตะอาจจะจำไม่ได้ แต่มันเป็นตอนกลางคืนที่ทุกคนกำลังรอซากิกับโฮโนกะตรวจร่างกายอยู่ ตอนนั้น ใช่ถึงรู้ว่าหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิเป็นคนของโรงพยาบาล แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ไม่ได้ถามซากิด้วย แต่ซากิก็คงไม่รู้ว่าพ่อ ก็พ่อของตัวเอง แล้วเขาก็อาจจะปิดซากิอยู่ก็ได้ แต่พอเวลาผ่านไป7 ปี ตอนนี้ <laughs> ตอนที่ฉันไม่อยู่ที่นี่ ช่วงนั้นซากิกับพ่อของเขาอาจจะเจอกันแล้วก็ได้ นายก็เลยไม่เชื่อใจซากิ แล้วก็ไม่ไปปรึกษาอะไรด้วยใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้น นอกจากทาเครุแล้ว ฉันเชื่อใจใครไม่ได้เลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะฮารุโตะ ถ้าเป็นตอนนี้น่าจะรู้แล้ว ซากิน่าจะไม่รู้เรื่องพ่อของเธอแล้วก็เรื่องโรงพยาบาลด้วย ไม่ผิดแน่ๆ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน งั้นกลับมาเรื่องเดิมก่อนนะ หมายความว่าหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิมีจุดประสงค์ที่จะช่วยซากิปลูกถ่ายหัวใจงั้นเหรอ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้การทุจริต จุดประสงค์ของหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ แต่จุดประสงค์ของโรงพยาบาลอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิอยากจะช่วยลูกสาวตัวเองเลยยอมร่วมมือกับโรงพยาบาล แล้วก็ได้สิ่งตอบแทนจากโรงพยาบาลอาจจะเป็นประมาณนี้มั้ง หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิอาจจะเป็น เฟืองชิ้นหนึ่งของโรงพยาบาลก็ได้ แปลว่าหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิไม่ใช่ตัวท็อปงั้นเหรอ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะ องค์กรใหญ่แบบเทอคิสุกรุ๊ปคงไม่ได้มีหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิคนเดียวบัญชาการอยู่เบื้องหลังหรอก งั้นเหรอ นั่นสินะ แต่ถึงหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิจะทำอะไรก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสินะ ฮารุโตะ ตรงนั้นยังไงล่ะ เพราะงั้นถึงเกลี้ยกล่อมให้หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิมาร่วมกับเรา เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงน่ะ หมายความว่าไงกัน คิดว่าสิ่งที่หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิเกลียดมากที่สุดคืออะไรล่ะ เรื่องนั้นก็แน่นอนว่า ใช่ ซากิยังไงล่ะ คำตอบก็คือซากิ ทั้งคู่เลยไงล่ะ หมายความว่าซากิเป็นสิ่งสำคัญที่สุดงั้นเหรอ ใช่ ถ้าพูดอีกแบบก็คือเพื่อซากิแล้วเขายอมแม้กระทั่งทำเรื่องทุจริตในโรงพยาบาลน่ะ ถึงพวกเราไปพูดข้างนอกว่าโรงพยาบาลนิชิคาตะค้าขายอวัยวะผิดกฎหมาย ก็คงโดนกลบข่าวอยู่ดีนั่นแหละ ฉันคิดว่าเขามีอำนาจแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อโคคาวะ ซากิคิดจะปลูกถ่ายหัวใจแบบผิดกฎหมายขึ้นมาล่ะ โรงพยาบาลคงไม่มีปัญหาอะไรแต่หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิต้องลำบากแน่นอน แปลว่าจะใช้ซากิไปขู่หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิงั้นเหรอ ใช่แล้ว แน่นอนว่าไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ แต่จะให้ร่วมมือด้วยเฉยๆ ไม่อยากทำเหรอ ไม่บอกซากิ ไม่บอก ฉันไม่ได้เชื่อใจซากินะ แต่คิดว่าถ้าไม่บอกจะดีกว่า เข้าใจละ ฉันเห็นด้วยกับนาย เอาละ งั้นเจอกันวันพรุ่งนี้นะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ริคุพูดแล้วก็ ถ้าเราไม่ทำอะไรซากิก็อาจจะได้ปลูกถ่ายหัวใจแล้วหายดีก็ได้นะ ถ้าจะทำแบบนั้นแล้วก็เรื่องนั้น ขอโทษนะ ไม่หรอก ก็เป็นแบบที่นายพูดนั่นแหละ คือฉันยังมีเรื่องที่สงสัยอีกน่ะ ฉันรู้ว่านะว่ามีความเป็นไปได้สูง แต่จะมีการปลูกถ่ายหัวใจจริงๆหรือเปล่า ทั้งๆที่ผ่านมา7 ปีแล้ว ซากิก็ยังไม่ได้ปลูกถ่ายหัวใจสักที เรื่องนั้นน่ะ จากที่ฉันหาข้อมูลมานะ เขาจะทำตอนที่ผู้ป่วย LMD ตายน่ะ ดนตรีมึงเล่าหรือแต่กูเปิดเบาแม่งก็ดังอีก ทุกคนคงเข้าใจสินะครับ เอาซากิมายืนในห้อง คืนนั้นฉันคุยกับริคุถึงตอนดึก และก็ฝันถึงเรื่องสมัยก่อน ยังอีกเหรอ คาเครุ หนาวใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่นะ ฉันง่วงสินะ ฉันง่วงสินะ ไม่เป็นไร แต่ดูเหมือนเธอเหม่อลอยจังนะ เรื่องนั้น จริงสิ ฉันนึกถึงหนังเมื่อวันก่อนขึ้นมาน่ะ หนังเหรอ ใช่ๆ ฮารุโตะไม่ได้ดูน่ะ แต่สนุกมากเลย เฮ้ เป็นอย่างนั้นเหรอ เรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้น่ะ อธิบายไม่ละเอียดน่ะ แล้วอาอิดูแล้วสนุกไหม สนุกสิ อาอิจังพูดตลอดเลยว่าเสื้อผ้าของศัตรูสวย อะ คาเครุเรื่องนั้น เสื้อผ้าเหรอ เพราะงั้นฮารุโตะก็เหมือนกันแบบ พอได้แล้วคาเครุ แบบ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> เอ๋ทำไมล่ะ คาเครุเป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษนะ ฉันปิดปากเธอก็เลย ไม่เป็นไรหรอก เป็นไงบ้างคาเครุ น่าจะกลับไปพักได้แล้วนะ เอ๋ ไม่ต้องเอ๋เลย งั้นกลับกันเถอะ อะ ฮารุโตะ รอเดี๋ยว เดี๋ยวฉันพาคาเครุกลับไปเอง เหรอ ไปกันเถอะคาเครุ ดนตรีมึงจะแสบหูไปถึงไหนวะ พอไหมทุกคน อ้าว ซากิจัง อะ ฮารุโตะ ซากิ เป็นอะไรหรือเปล่า ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะ ฉันโดนดุมาน่ะ คุณหมอดุเหรอ ไม่ใช่ ก็คนไม่รู้จักน่ะ มั้งนะ เขาอยู่ตรงนั้น พูดอะไรน่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย โดนคนที่ไม่รู้จักดุมาเหรอ น่าจะใช่นะ แต่ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน งั้นเหรอ แป๊บนึงครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ ว่า คนดูนะแสบหู ดนตรีเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรอย่างงี้ไป จริงสิ ไม่ได้เจอริคุเหรอ เห็นบอกว่าจะไปรับเธอน่ะ ริคุคุงเหรอ ไม่เห็นน่ะ เจ้านั่นทำอะไรอยู่นะ อันนี้ใครมาอีกอะ อะ ริคุ นายไปไหนมาน่ะ อ๋อ ริคุครับ ก็นิดหนึ่งน่ะ นิดหนึ่งอะไรวะ นี่ ซากิ มีอะไรเหรอ เปล่าหรอก ไม่มีอะไร ว่าแต่โฮโนกะยังไม่มาเหรอ ยังไม่มาน่ะ งั้นเหรอ งั้นกลับกันก่อนไหม เอ๊ะ ทำไมล่ะ โฮโนกะบอกฉันน่ะว่าถ้านานก็ให้กลับกันก่อนเลย งั้นเหรอ งั้นกลับไหม ไม่ได้นะ ซากิ โฮโนกะต้องเหงาแน่ๆ ไม่งั้น เขาต้องกลับมาคนเดียวนะ แต่โฮโนกะพูดเองนะ นี่ก็มืดแล้ว คงไม่มีเวลาคุยกันแล้ว ก็รอหน่อยนะ ให้โฮโนกะเหงาไม่ได้นะ แต่พวกเธออาจจะเหนื่อยแล้ว กลับกันไปก่อนก็ได้นะ งั้นรอแล้วกัน นั่นสินะ จริงสิ ดึกๆแบบนี้อาจจะถ่ายรูปวิญญาณติดก็ได้ เอ๋ วิญญาณ ซากิกลัวผีเหรอ กลัวสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำเป็นหัวเราะเยาะ หัวเราะ นายก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอริคุ อะ ฮารุโตะเรื่องนั้น อะไรของผม โอเคครับ วันต่อมา 31 มีนาคม วันพุธนะครับ เอา ตื่นจากภวังค์หลับไหลเข้าไป อ๋อ อันนี้ออก คุย โอเคครับ ฮารุโตะ หลับสบายไหม ฝันถึงเรื่องสมัยก่อนด้วย งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฉันฟังด้วยนะ โอเค ไปกันเถอะ ไปกันเถอะวะ อ๋อ ซากิ เดิน เข้าประตูไป ใช่ โอเคครับ อ๋อ ทำไมรอบนี้มาแปลกว่ะ ได้เล่นเป็นซากิเฉย โฮโนกะ อ๋อ หลับ หลับแล้วมึงจะไปปลุกมันทำไมล่ะเฮ้ย ออกไหม ออก โอเคครับ เรื่องเมื่อวานนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชั้น5 ชั้น5ทำไมวะ เอากูได้เล่นเป็นโฮโนกะ โฮโนกะปะ ไม่ใช่โฮโนกะปะ เออ น่าจะใช่นะครับ ลงไปเลย ถ้าเด็กคนนั้นแข็งแรงก็คงดีนะ นี่ไม่เกี่ยวครับ กูจะไปทางไหนแล้วกู โอเคครับ ออกมาข้างนอกใช่เลย อันนี้ไม่เกี่ยว มาถูกทางมาเนี่ยทุกคน ชั้น5 ชั้น5 ชั้น5มันอยู่ตรงไหนล่ะเฮ้ย น่าอยู่ตรงนี้นะ ชั้น5สินะ ตึกตรวจชั้น1 อันนี้ชั้น1ครับ เราจะไปชั้น5กันนะครับ ไปเลย อ๋อ ที่นี่สินะ นี่เธอวันนี้ที่นี่ห้ามเข้านะ ห้ามเข้าเลยคะ ใช่ วันนี้คนที่นี่หยุดหมด ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย คือหนูมาหาพ่อนะคะ ให้หนูเข้าไปนะคะ พ่อ ใช่แล้ว เธอคือ แต่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย หนูเข้าไปนะคะ เดี๋ยว เอาเหอะ เอาเหอะอะไรวะ อ๋อ โอเคครับ ไปหาหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิครับ ประตูแง้มอยู่เล็กน้อย ได้ยินเสียงคนคุยกันมาจากข้างใน ฮารุโตะกับไอริคุป่าวะ นั่นไง กูว่าแล้ว เอาไงล่ะครับ จริงเหรอ ฉันว่าฉันฟังเรื่องของพวกเธอมาพอประมาณแล้วนะ ถ้านี่ไม่ใช่ฉัน พวกเธอคงโดนคุมตัวแล้วโดนถามเรื่องที่เก็บเอกสารพวกนั้นไปแล้ว ไม่สิ อาจจะโดนมากกว่านี้ก็ได้ งั้นเหรอครับ เข้าใจแล้ว งั้นถามเรื่องที่มีแค่อิชิอุจิซังที่ตอบได้ละกัน ตอบมานะครับ โคคาวะซากิเป็นลูกสาวของคุณใช่ไหม อ๋อ ถึงกับตะลึงตกใจเลยเดียว คนนั้นคือใครกันน่ะ จะแถเลยครับ ผมได้ยินหมดแล้วเมื่อ7 ปีก่อน คุณเป็นคนพูดเองว่าเป็นลูกสาวของคุณ งั้นเหรอ แล้วยังไงล่ะ แล้วเธอจะทำอะไรงั้นเหรอ เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณร่วมมือกับผมหน่อย เพื่อซากิลูกสาวของคุณด้วย เธอพูดอะไรน่ะ ฉันไม่เข้าใจ หัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิ คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เอกสารอยู่ในห้องใต้ดินที่มีกล้องวงจรปิดติดไว้ 24 ชั่วโมง ทำไมข้อมูลพวกนั้นถึงกระจายออกมาได้ แล้วทำไมพวกผมถึงรู้เรื่องของคุณ มีใครสักคนปล่อยข้อมูลพวกนั้นออกมา ก็หมายถึงมีคนหักหลังอยู่ เธอหมายความว่าแบบนั้นใช่ไหม เรื่องนั้นผมตอบไม่ได้ครับ แต่เรื่องทุจริตของโรงพยาบาลจะโดนเปิดโปงไหม มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา ถ้างั้นจะทำยังไงถึงจะได้ผลที่ดีที่สุด คุณเองก็น่าจะรู้อยู่นี่ครับ <laughs> งั้นเหรอ เธอกำลังขู่ฉันอยู่สินะ ถ้าฉันไม่ร่วมมือกับพวกเธอล่ะ แต่ทำไมถึงต้องมาหาฉัน มีหลักฐานไหมล่ะว่าสิ่งที่พวกเธอพูดมาน่ะถูกจริงๆ แล้วอาจจะเป็นคำโกหกของพวกเธอก็ได้ เรื่องนั้นถ้าคุณโดนจับซากิก็จะเสียใจนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ เล่าทุกอย่างให้พวกผมฟังเถอะครับ เรื่องนั้นก็แปลกนะ ลูกสาวฉันน่ะไม่รู้ว่าฉันเป็นพ่อแล้วจะมาเสียใจอะไรล่ะ เรื่องนั้นสุดท้ายถ้าฉันไม่ร่วมมือกับพวกเธอ พวกเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดี ไม่ใช่หรือไง หลังจากที่คุยกับพวกเธอเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ฉันก็รู้แล้วล่ะ โถ่เว้ย พูดจบแล้วใช่ไหมล่ะ ทำได้สิ อะไร ทำได้แน่ๆ ทำอะไรล่ะ ผมจะไปบอกซากิทั้งหมดเลย เรื่องที่คุณเป็นพ่อและเรื่องที่พ่อของเธอไปเกี่ยวพันกับการทุจริตของโรงพยาบาล <laughs> ทำไมกูเสียงกูต้องหายด้วย แล้วก็เรื่องที่พ่อเธอไปทำเรื่องทุจริตเพื่อจะปลูกถ่ายหัวใจให้ซากิ อะ ริคุ ถ้าซากิรู้แล้วจะเป็นยังไงล่ะ เธอก็คงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการผ่าตัดก็ได้ ถ้าก็ลองทำดูสิ พวกเธอไม่จบแค่นี้แน่ แกเองก็รู้ไม่ใช่เหรอ เรื่องน้องชายฉันน่ะ คาเครุก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะตายเหมือนกัน เพราะงั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้ว ถ้าบอกลูกสาวฉันไปแล้วน้องชายเธอจะหายป่วยเหรอ ถ้าทำแบบนั้นจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ เพราะงั้นถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็ร่วมมือกับฉันสิ <laughs> เธอเองก็คงไม่รู้ตัวสินะว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ มีอะไรน่าขำนักหนา นี่ฉันร่วมมือกับนายแล้วจะเป็นยังไงเหรอ จะช่วยลูกสาวฉันได้งั้นเหรอ สุดท้ายเธอกับฉัน มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ยังไงก็ยอมกันไม่ได้อยู่ดี โรคของซากิน่ะไม่ใช่ว่าจะรักษาไม่ได้นี่ ถ้ารอก็อาจจะมีคนมาบริจาคก็ได้ อย่าทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ในที่สุดก็ถึงคิวซากิแล้ว ฉันจะไม่ให้ใครมาขัดขวางเด็ดขาด คิวเหรอ การปลูกถ่ายหัวใจของซากิถูกกำหนดไว้แล้ว พวกเธอนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆสินะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นคาเครุ เธอนี่เอาแต่เรื่องน้องชายจริงๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงน่าไม่ใช่น้องชายของเธอหรอก ถ้างั้นใครล่ะ อย่าบอกนะว่า ใช่แล้วตามที่เธอคิดไว้เลยล่ะ โฮโนกะเหรอ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ พอได้แล้วล่ะ เธอเองก็น่าจะเข้าใจแล้วไม่ใช่หรือไง จะไปเข้าใจได้ไงล่ะ เพื่อลูกสาวตัวเองถึงกับต้องบังคับให้ทำเรื่องแบบนั้น บังคับเหรอ ก็ต้องบังคับนะสิ เจ้าตัวเขาพูดเองนะ ว่าอยากให้เอาหัวใจของเขาไปปลูกถ่ายให้ซากิ เอะโฮโนกะรู้เรื่องทุกอย่างเลยเหรอ chapter ที่15ครับ ความลับ N E N T D E N D โอเคครับ save ไป โฆษณาอะไรล่ะ save เกมครับ อันไหนวะ นี่ครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน chapter ที่16ใน part หน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย